สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้อง ได้แกงส้มพี่น้อง แกงส้มผักอีหุ่มครับผม แล้วก็ข้าวเจ้าพี่น้อง พี่ครับข้าวเจ้า เอามาเป็นหม้อเลยหม้อนี้ เหลืองานเดิกจักหน่อยอยู่ครับผม ส่วนเฮ็ดกับข้าวแล้ว กินข้าวเดิกคือเก่าแล้วพี่น้อง ข้าวแลง บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกัน 6 โมงแลงกว่าทุ่มหนึ่งนี่ครับ เขาเอิ้นสวนแลงสวนงายพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพอดี ภารกิจแต่ละคนบ่คือกันพี่น้องเอ้ย ยากการงาน ยากการยากงานพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย คือเก่าแล้วครับผม ข้าวให้หมาก่อนครับผม เพิ่นนั่งถ่ากินข้าวอยู่พี่ มันก็สิเป็นหมากันจักหน่อยพี่น้อง ตาบอดน่ะ กินยาพี่น้อง ปัวเพิ่น แต่กี้ย่างบ่ได้ครับนี่ มันก็สิกินข้าวได้ เริ่มพีจักหน่อยแล้ว เดี๋ยวพ่อข้าวให้กิน เดี๋ยวเอาน้ำแกงใส่ก่อน เนาะ ผู้ละสามบ่วงก็พอ เดี๋ยวพ่อเอาแกงให้ เอาเนื้อปลาให้นำเนี่ย เดี๋ยวพ่อหาเนื้อปลาให้ เอานี่เนื้อปลา เอานั่น นั่นละ เอากินพี้ไว้ เอามา กิน เอิ้นยับเข้ามา นั่นละ กินนำกัน เขาก็สิเป็นหมาขึ้นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ ตะกี้จ่อยแฮงพี่น้อง เดี๋ยวนี้จะอ้วนขึ้นจักหน่อยอยู่นี่ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ยังคนว่าคือหมาจ่อยเถอะ โซ่พี่น้อง หมาเพิ่นโซ่ แค่อยู่ ว่าแต่เพิ่นย่างได้ บ่ได้อุ้ม บ่ได้ป้อนข้าวก็บุญหัวแล้วครับผม ดีใจหลายนำอยู่ นำหมาตาบอดอยู่ เพิ่นคืนมาแล้วพี่น้อง สิบ่เซาแน่บ่ว่าซั่นดอก อย่าเพิ่งดราม่ากันเด้อพี่น้องว่า คือหมาจ่อยแท้ว่าซั่นดอก เอากินข้าวไว้บัดนี้ไว้ เอาเพิ่นนี่กินไว้ อันนี้เนื้อปลา เอากิน กินนำกันเลย นั่นละ กินอยู่นี่ไว้ ที่ผู้นี้ก็ ผู้นี้เพิ่นไปหนังพี่น้องเลย บ่าวไข่เจียว อ้วนคักอ้วนแน่ นี่ละ เน้นแต่หมาตาบอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาก็สิเป็นหมามาจักหน่อยอยู่ ตะกี้ย่างบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ได้อุ้มเอา ไปกินข้าวกินน้ำก็อุ้มเอา เดี๋ยวนี้ไคแล้ว เพิ่นย่างได้อยู่ แต่ว่าตาบ่เห็นหุ่งดอกพี่น้อง เพิ่นค่อยๆ ค้ำๆ ไปเอา ยามเพิ่นย่างไปหากินข้าวกินน้ำ ให้พี่น้องมาบัดนี้ครับ แซ่บๆ นำกันครับผมบัด อาหารไทยจักหน่อยครับมื้อนี้ กินข้าวเจ้าอาหารไทย เอาอีกอยู่บ่ อีกทีละไว้ เอาอีกทีละไว้ ขึ้นมาพี่ไว้บ่นี่ไว้ อีกหน่อยไว้ เอาก็กินข้าวได้ โอ้ย ดีใจนำเพิ่นเนาะ มาตาบอดก็ได้ เดี๋ยวพ่อเอาแกงให้ เนาะ เดี๋ยวหาตอนปลาให้ ให้พ่อกินนำแน่บ่ ยับออกใกล้ๆกันดิ กัดกันอีกได้บ่ ย่านเพิ่นกัดกันพี่น้อง ย่านเพิ่นกัดกันก็สิว่า โอ้ย น้ำรองคอก่อนพี่น้อง กินข้าวเจ้าจักสิเป็นจั่งใด นี่ก็กินน้ำก่อน มาพี่น้องมา แซ่บๆมันครับผม เข้าท่าพี่น้อง แกงผักอีหุ่ม แค่ในแต่น้ำมันนี่แหละครับผม กินง่ายดี เดี๋ยว ขอเนื้อปลาให้นำ กินบ่ได้ดอก ยามมันมีก้าง ออกส้มๆจักหน่อยอยู่ แกงอีหุ่ม แซ่บบ่ ยังบอด ยังตาบอด กินข้าวนำพ่อบ่ เดี๋ยวพ่อเอาน้ำแกงให้ซั่น เดี๋ยวหาเนื้อปลาให้ เอาหม่องบ่มีก้างมันน่ะ นี่ อยากกินข้าวนำพ่ออีกแล้ว โอ้ย กินข้าวหลายแท้ตาบอดนี่แหม เอานี่เนื้อปลา ปันกันเด้อ ปันกันเด้อ ผู้ละครึ่งเด้อ อ๋อ กินข้าวบ่อิ่มบ่ ยังไหม เดี๋ยวเอาเพิ่นนี่ก่อน เอา ปันกัน นี่ แกงไปหุ้ม อ๋อ ตาบอดนี่กินนำ เอา เดี๋ยวพ่อตักใหม่ก็ได้ พ่อตักใหม่ก็ได้นี่ มักบ่ มักข้าวเจ้าบ่ โอ้ มันกินหลายแต่ว่าข้าวเจ้าวะ เสือดำเพิ่นมักข้าวเจ้า ปลาก็มีแต่ก้าง ปลาหยังน้อนี่เนาะ ปลานิลบ่เนี่ย ใช่แล้ว มันก้างใหญ่อยู่ โอ้ ลืมเอาหม้อต้มมาอีก น้ำต้มเบิดแล้ว เดี๋ยวพ่อกินก่อน ตาบอดเว้นหุงเด้อพี่น้อง รัวใส่ผักเขาเด้ ว่าแต่ดม ว่าแต่ดมกินพี่น้อง กินอย่างเดียว ตาเป็นหุง แซ่บบ่ อีกบ่ เดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่ เดี๋ยวเอาน้ำต้มมาใหม่นะ มันเบิดแล้วนะ เอาไหม บ่อิ่มบ่ มักข้าวเจ้าตัวนี้ไหม หืม เพิ่นมักข้าวเจ้าบ่ เดี๋ยวหาเนื้อปลาให้ เนาะ ปันกันอีก ผู้ละครึ่ง นี่จานที่สองแล้วเด้นี่ กินเก่งแต่ว่า เนาะ เอาตาบอดด้วยพี่ พ่อบัน เดี๋ยวพ่อกินอีกก่อน แล้วให้กินอีก บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย แกงส้ม ใส่ผักอีหุ่มครับผม น้ำมันแซ่บดีครับผม รสชาติส้มๆ หวานๆ ครับผม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว น้ำเย็นเอา กินน้ำเย็นก่อน กินน้ำเย็น เอาน้ำเย็น กินน้ำเย็นก่อนเว้ย กินน้ำก่อนหน่อย กินน้ำก่อนหน่อย นั่นละ กินน้ำก่อน กินข้าวแล้วพากันกินน้ำ ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงพี่น้อง แกงส้มใส่ปลานิลพี่น้องเอ้ย กับข้าวเจ้า เบิดผู้ละสองจานกับหมาครับผมเนาะ มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม